โดนออกจากข้าราชการส่วนอีเมียน้อยที่เป็นครูก็กำลังโดนร้องและถ้าเกิดไม่โดนออกจากราชการก็คงจะโดนชาวบ้านกระทืบ อีห่าหน้าก็เหียกดั้งก็หักเสือกไปเป็นเมียน้อยชาวบ้านเขาอีกควาย และอีผู้ชายก็โอ้โหรสนิยมต่ำเหลือเกินอีห่ามีเมียน้อยทั้งทีอีห่าเสือกขี้เหร่กว่าเมียจริง ส้นตีน ส่วนเมียหลวงก็อุ้มท้องเจ็ดเดือนแปดเดือนสู้ชีวิต มึงไม่ได้ห่วงหรอก พลังหญิงท้องแก่เนี่ย มันจะเป็นพลังที่ คูณเท่าทวีคูณ พลังความเจ็บใจของหญิงท้องแก่เนี่ยมันจะเป็นพลังที่คูณเท่าทวีคูณกูจะบอกมึงให้ อีควาย เดี๋ยวถ้าเกิดกูเจอตัว อีหญิงท้องแก่เนี่ยไม่สามารถไปตบไปตีใครได้หรอก แต่เขาก็เดินหน้าเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายทางด้านราชการเพราะว่าการเป็นราชการไม่สามารถที่จะมีเมียสองเมียสามได้นะโดนร้องปุ๊บโดนปลดออกจากราชการเลยนะนี่คือวินัยข้าราชการริอาจจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นครูพยาบาลหมอตำรวจ ทำผิดวินัยไม่ได้วินัยคืออย่า ไปคบชู้สู่เขาผัวเขาเมียใครไม่ได้ ถ้าริอาจจะเป็นข้าราชการแล้วไม่รู้จักกฎหมายราชการก็อย่าเป็นราชการมึงออกไปเลย นะคะ ไปนั่งปลูกผักปลูกถั่วกินริมรั้วเอา ข่าวดังในรอบสัปดาห์ ที่ทหารยศนายสิบ ไปมีชู้กับครูแล้วครูก็หน้าเหียกดั้งหัก อีห่าอันนี้กูพูดตรงๆนะกูไม่ได้บูลลี่แต่มึงอะ <coughs> หน้าแบนดั้งหักผิวก็เหียก <coughs> รสนิยมก็ต่ำเสือกไปเป็นชู้กับผัวชาวบ้านและอย่างมั่นอกมั่นโหนกอีควายถ้าผัวชาวบ้านเนี่ยเมียเขาท้องอ่ะ มันย่อมจะต้องไปฟัดกับกะลีอยู่แล้ว เพราะผู้ชายเนี่ย มันจะอดอยากปากแห้งประมาณเป็นเดือนเดือนเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกมันก็จะต้องไม่มีตังค์มันก็ไปฟัดกับพุงกับมึงแต่ถ้าเกิดมันมีตังค์มันก็ไปอาบอบนวด เพราะเมียมันท้องเก้าเดือนผู้หญิงท้องเก้าเดือนเนี่ยเขาเสียสละ มึงนึกดูท้องอุ้มลูกเป็นปีๆเนี่ย ต้องดูแลลูก ขณะเดียวกันพอท้องใกล้คลอดเนี่ยแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยมัน featuring ไม่ได้อยู่แล้วจะไปต่อแขนต่อขาให้ลูกหรือไง featuring ไม่ได้อีผู้ชายมันก็คันเด็กหนุ่มมันก็คันพอคันปุ๊บไปเล่นชู้ อีควายถ้ามึงอยากจะเอาผัวเขาเนี่ยมึงก็แค่ ไม่ควรจะยึดเป็นของตนเอง อีห่าเสือกยึดผัวคนอื่นจะไปเป็นของผัวของตัวเองก็ชิบหายเนี่ยสิคะปีนต้นงิ้ว เห็นเห็นเห็นหน้าตัวจริงแล้วล่ะแม่งหน้าเหียกดั้งหักอีควาย ชีวิตเนี่ยนะ เกิดมาด้วยตัวคนเดียวเวลาตุยก็ตุยไปกับตัวคนเดียว เวลาตุยเนี่ยมึงไม่ได้ไปตุยกับผัวชาวบ้านหรอกมึงตุยคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่สำเนียกวินัยราชการก็ไม่สำนึกกฎหมายราชการก็ไม่สำนึกกฎสังคมก็ไม่สำนึกเนี่ย มึงก็ไปขายตัวอีควายลี ไม่ต้องไปเป็นครูไปเป็นสาลีเลย นะคะ ถ้าริอาจเป็นครูแล้วยังจะไปเป็นเมียน้อยชาวบ้านเนี่ยอย่าเป็นครูจงไปเป็นสรี เขาจะมีนิสัยอย่างไร มันไปเกี่ยวอะไรกันกับการที่ตัวมึงหรือน้องมึงหรือโคตรมึงอะไปเป็นเมียน้อยเขาอีควาย ถ้าผู้ชาย กับผู้หญิงที่เขามีครอบครัวถ้าเขาจะมีปัญหากันมึงต้องรอให้เขาหย่าก่อนถ้าเขาจะมีปัญหากันเป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่ใครที่มึงจะไปเอาขลำผัวเขาเนี่ยมึงอย่าเสือกในเรื่องของคนอื่นเขา ง่ายๆแค่นี้แหละอันนี้กูก็อินกับรายการพี่หนุ่มนะมึงถ้าผัวเมียเขาจะมีปัญหากันภายในครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาไม่ได้เรื่องของโคตรเหง้ามึง นะ อีห่ากูเนี่ยเกลียดนักอีพวกแบบสไตล์อย่างเงี้ยจริงๆ กูเกลียดมากเลย คือมันเป็นลักษณะที่ว่าสังคมนี่นะการที่ไม่ทำการที่ไม่ทำนุการที่ไม่เคารพกฎหมายเนี่ยก็แย่แล้วแต่การที่ไม่เคารพทำนองคลองธรรมเนี่ยยิ่งแย่อีก แล้วการที่ไปแย่งผัวเขาเมียใครไม่ไม่ ไม่ลูบหางแล้วก็เอาหมดเนี่ยอันนี้ยิ่งพฤติกรรมชั่ว ถ้าสังคมถ้าเกิดไม่รู้จักแยกแยะเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นสังคมอยู่ร่วมกันลำบาก นึกออกใช่ไหม อีดั้งแมบนั่นน่ะนะอีดั้งแมบอีครูเมียน้อยดั้งแมบนั่นน่ะนะมึงโชคดีเท่าไหร่แล้วที่อีเมียหลวงเนี่ยมันมีสติ เป็นคนฉลาดเขาต่อสู้ทางด้านกฎหมายแต่ถ้าเกิดเขาคิดสั้น เอาตุลีบุยของผัวเขาเนี่ยนะออกมาแล้วก็ตะลั่งบั้งบึงตายเนี่ยนะแม่งสมองไหล โดยที่ดั้งก็ไม่ได้ทำอีควาย เป็นครูเขาให้ไปเป็นครูไม่ได้ไปให้ไปเป็นเมียน้อย จำไว้อีดั้งแมบ เขาให้มึงไปเป็นคู่บ่ได้ให้ไปเป็นเมียน้อย อีดังแมบ อีควาย อีโค้ย <laughs> เขาให้มึงไปเป็นครู เขาไม่ได้ให้มึงเนี่ยไปเป็นเมียน้อย ถ้ามึงคันเนี่ยมึงก็ขาย เข้าใจไหมอีครูเมียน้อย อีดั้งแมบ อีขาโกงทหารเนี่ยมีคนอยากเป็นเยอะแยะ ถ้ามึงเป็นนายสิบแล้วไม่ได้ไปรบด้วยเสือกไป featuring กับครูซึ่งเอาเมียน้อยและเยาะเย้ยเมียหลวงเนี่ยมึงก็ต้องถูกปลดเพราะว่าเป็นผิดวินัยข้าราชการถ้ามึงจะแดกภาษีประชาชนเนี่ยมึงอย่าทำตัวเป็นมากชู้หลายเมียจำใส่กระโหลกไว้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการผู้ใดก็ตามเข้าใจใช่ไหมคะ อ่า หน้าตามันก็ คมขำอยู่ ส่วนอีครูนั่นไม่ได้เลย ดั้งแมบ นิสัยชั่วดั้งแมบ ส่วนอีผู้ชายเนี่ยมันหน้าตาดี มันหน้าตาได้อยู่ ก็สมควร คนเรามันมี เยื่อไผ่ต่อกันเนี่ย ผู้ชายก็ออกจากราชการผู้หญิงก็ออกจากราชการก็ ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็อุ้มสมกันแล้วก็ คนหนึ่งก็ไปเป็นแมงดาส่วนอีกคนหนึ่งก็ไปเป็นสาลี่แต่สาลี่เนี่ย น่าจะเป็นเทรนด์ของฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งชอบคนดั้งแหมบ